สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม วันนี้ก็พาแม่แม่ FC นะครับ มาหาน้องสร้อยฟ้านะครับผม น้องสร้อยฟ้านี่จะเป็นน้องของคุณศึกนะครับผม เป็นน้องเล็กสุดนะครับ เชือกนี้นะครับผม เล็กที่สุดในที่ปางเราเลยนะครับ อายุน้อยที่สุดนะครับ แต่ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่นะครับผม นี่นะครับ โอ้โห ตัวนี้กรองน้ำอยู่นะครับ คือดื่มน้ำนะครับผม นะ นี่ฮะ ควานใหม่นะครับ ใจสวยนะครับ นี่ก็ดูแลทั้งน้องสร้อยฟ้าแล้วก็พลายหนึ่งด้วยนะครับผม นี่นะฮะ เป็นไง ดื่มสายยางไม่เป็นเหรอ ควาน ไม่ได้ฝึกมาเนาะ อ๋อ นี่ฮะ เป็นช้างที่ไม่ได้ฝึกตั้งแต่เล็กนะครับ เชือกนี้เลยนะ ก็เลยกินในสายยางไม่เป็นนะครับผม นี่ฮะ ก็เป็นรุ่นแรกนะที่ไม่ได้ฝึกนะครับ รุ่นสุดท้ายเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเราเคยฝึกช้างนะครับ ตอนนี้เราไม่ฝึกแล้วนะครับ สร้อยฟ้าเราดื่มน้ำอยู่นะครับ นี่ฮะ อายุเท่าไหร่ละควาน พี่ควาน ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ประมาณ 2 ขวบกว่า
ฮะ
2 ขวบ 3 ขวบกว่า
3 ขวบกว่าแล้วเนาะ เออ 3 ขวบกว่า 2 ขวบกว่านี่ไม่ใช่ละ 3 ขวบกว่าแล้วนะครับ เป็นคุณศึกนี่ 4 ขวบกว่านะครับผม นี่ก็ห่างกันไม่กี่เดือนเองนะครับผม เป็นพ่อเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นลูกของแม่น้อยนะครับผม นี่นะ โอ้โห นอนเก่งนะครับผม นี่ดูดิครับ ดื่มน้ำเสร็จก็นอนเลยนะครับผม เนี่ย ดูดิ คือไม่ต้องสั่งอะไรมากเลย รู้หน้าที่เลยนะครับ นอนเลยนะครับ ขัดสวยๆหน่อยจ้า สร้อยฟ้า โอ้ ชื่อก็เพราะนะครับ น่ารักมากนะครับผม ดูดิครับ วันนี้มาอาบน้ำหน่อยนะครับผม เอาสวยๆหน่อยนะครับ อันนี้พี่ควานก็เพิ่งอยู่ด้วยกันนะครับผม ก็ยังไม่ถึงปีนะครับ ตอนนี้ ควานเราก็ได้ดูแลช้าง2เชือกนะครับก็หลายคนอยู่นะครับผม ควานหลายคนนะฮะคือ ดูแล2เชือกนะครับซึ่งเมื่อก่อนก็จะมีควานทยอยกัน หางานใหม่นะครับ ก็ เราก็ไม่รับควานเพิ่มนะครับผมก็ ให้ควานที่นี่ดูแลกัน2เชือกนะครับผม เนื่องจากเศรษฐกิจยังไม่ค่อยดีนะครับโควิดก็ระบาดนะครับ ก็ดูแล2เชือกเหมือนกันนะครับผม ก็สลับกันมาอาบน้ำนะครับผม ก็ไม่ได้มาพร้อมเดียวกันนะฮะ โอ้โห ลุกแล้วนะครับผม นะดูดิครับ ตัวโตมากนะครับจำม่ำเลยนะครับสร้อยฟ้านะครับผม นี่ ดูเลย ขนตายาวมากนะครับผม ไม่มีรางวัลจ้า ดูดิ นะครับผม ชอบนะครับอากาศร้อนๆนะครับอาบน้ำเย็นๆนะครับผม นี่นะครับ โอ้โหนะสร้อยฟ้าได้เจอเพื่อนนะครับผม นี่ไงครับน้องน้ำทิพย์นะครับ เป็นพี่ของสร้อยฟ้านะครับแต่ ตัวอาจจะเล็กหน่อยนะครับผมนี่นะ เป็นลูกของ แม่คุณทรัพย์ของเรานะครับหรือแม่แป้นนะครับผมนี่นะครับ เป็นช้างพังเหมือนกันครับพังน้ำพิษนะฮะ น้ำทิพย์นะครับผมนี่ฮะควาน พี่ม่อนนะครับพี่ม่อนชื่อม่อนนะฮะผู้ดูแล นี่นะครับวันนี้พาลูกสาวมาอาบน้ำหน่อยครับ ก็ ขี้ตกใจนะครับขี้ตกใจมากเลย ดูครับ อ่ะม่อน ขี้ตกใจเหรอ ฮะ
ได้เยอะ
ฮะขี้ตกใจเปล่า ขี้ตกใจเหรอ โอ้ <laughs> สะดุ้งนะครับขี้ระแวงนะครับเป็นช้างขี้ระแวงหน่อยที่ควานเขาบอกนะ ก็เลยต้อง ห้ามห่างเลยคือ ตกใจเสียงหมาหรือเสียงไก่อะไรพวกนี้ก็วิ่งเลยนะครับ
เนี่ยมันโคมา
ก็เลยต้อง เหรอเมื่อวานนี้กลัวรถแมคโครเหรอ โอ้โหเมื่อวานพี่ควานบอกว่ารถแมคโครนะครับ ขุดดินแถวนี้นะครับได้ยินก็วิ่งเลยนะครับ
รถจะโคหรอวะ
<laughs> สายวิ่งเลยฮะตกใจคือวิ่งเลยนะครับโอ้โหอาบน้ำอีกแล้วนะ ดูครับ นี่ดูดิครับ นะวันนี้ออก้ามาด้วยนะครับพี่ออก้านะครับนี่ <laughs> ดูท่านอนดิครับ เหมือนรีบนะครับรีบไปอยู่ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับใช่ไหมพี่ม่อน จะขึ้นไปอยู่ด้านบนใช่ไหม นี่ฮะ
คืออยู่ด้านบน
จะไปอยู่ไปกินกล้วยอ้อยนะครับที่นักท่องเที่ยวให้นะครับผม นี่นะครับ ทักทายทักซ้ายหน่อย นี่ ทักทายเพื่อนๆกันหน่อยนะครับ นี่ฮะ พี่โอของเรานะครับ <laughs> นี่ฮะออก้านะครับออก้า รออยู่รอคิวอยู่นะครับ เพราะว่าสายยางเรามีแค่เส้นเดียวนะครับผม นี่รอคิวอยู่นะฮะ โอ้โหวันนี้ก็ อากาศร้อนๆนะครับผม นี่นะครับ
พ่อ
โอ้อาบน้ำนานเหลือเกิน ออกก้ารออยู่ออกก้ารออยู่ <laughs>
บัตรไทยเขาอ่ะ
อ่าฮะ <laughs> โอ้โหนะครับเชือกใหญ่มาอีกเชือกหนึ่งนะฮะนี่แม่คำตันนะครับผม แม่คำตันนะครับลูกดกนะครับลูกแต่ละเชือกก็สวยๆหล่อๆนะครับผม มีช้างพลาย2เชือกช้างพัง1เชือกนะครับแล้วก็สีดออีกเชือกหนึ่งนะครับผม มีลูก4เชือก แล้วนะครับเชือกนี้นะครับ นี่ฮะ โอ้โหสร้อยฟ้าเรายังอาบน้ำอยู่เลยนะครับผม นี่นะ โอ้โหนะนี่นะครับผม แม่คำตันนะครับผม นี่ลูกดกนะเป็นช้างที่ผิวสวยนะครับช่วงนี้พี่ควานเขาผูกในป่านะครับผม ไม่ค่อยจะขัดเท่าไหร่นะครับก็อาบน้ำ เย็นๆนะฮะพอแล้วนะครับ ปกติสีผิวสวยนะแม่คำตันนะฮะหน้าเผือกนะครับผม นี่ทักทายสร้อยฟ้าหน่อยนะครับ คุณแม่นะฮะ วันนี้อากาศร้อนนะครับวันนี้ ก็แม่แป้นนะครับออสครับก็อยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยว ก็เราก็คงจะได้เห็นกันฮะเดี๋ยว จะลงคลิปนะครับ โอ้โหนะครับวันนี้เรามาดูสร้อยฟ้าหน่อยนะครับผม นี่ฮะ แม่คำตันเรานะครับ สร้อยฟ้านะครับผม โอ้โหนี่ก็จะมีน้ำยาด้วยนะครับ บำรุงผิวนะครับคือ อะไรนะครับ นี่ฮะเครือสะบ้านะครับผมนี่นะก็จะเกิดเป็นฟองนะครับบำรุงผิวนะครับ ทำให้ผิวพรรณสวยนะครับ นี่ฮะ โอ้โห นี่โอ้โหแม่คำตันนี่เล่นกินเลยเหรอนี่ฮะ เครือสะบ้านะครับดูนะครับ เขาเอาทุบๆแช่นะครับแต่นางกินเลยนะครับก็กินได้นะครับไม่ใช่ว่ากินไม่ได้นะครับผม ไม่เป็นอันตรายนะครับ เพราะเป็น สมุนไพรจากธรรมชาตินะครับผม นี่ฮะเพียงแต่เราแช่ในน้ำให้เกิดฟองนะครับ แล้วก็ทาตัวช้างนะครับผมนี่นะครับ ดูพี่คานเขาดิครับ สร้อยฟ้านะครับวันนี้ โหอาบเสร็จแล้วนะครับตอนนี้นะ ไปแล้วเนาะ
ไปแล้วครับ
โอ้โหนะครับ นี่นะครับก็ทิ้งไว้ก็ได้นะครับไม่ต้องล้างออกก็ได้นะครับผม สร้อยฟ้าก็กลับที่หลักแล้วนะครับจะไปกินหญ้าต่อนะครับผม โหอีกเชือกหนึ่งนะครับเป็น แม่ของมีนานะครับผม แม่สวยนะครับสวยมากนะครับชื่อสวยด้วยนะครับเชือกนี้ ต้องบอกว่าสวยนะครับวันนี้ก็มาอาบน้ำนะครับ เดี๋ยวขึ้นจะไปอยู่ด้านบนนะครับนี่นะครับ โอ้โหนะครับ แม่คำตันนะครับผมแม่ผิวพรรณสวยนะเป็นช้างที่ ตัวยาวนะครับผม สวยสูงใหญ่ด้วยนะครับผม โอ้โหครับอีกเชือกหนึ่งนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับผมนี่นะ แม่บัวขาวนะครับผม โอ้โหพี่ควานเนี่ย ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
พี่วันของเรา มาต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับผมก็ได้กิน มากินกล้วยนะครับนี่ฮะได้เวลากลับไปอยู่ที่หลักนะครับไปกินหญ้าข้างบนต่อนะครับผม พังบัวขาวนะครับอ้วนมากนะครับผมดูฮะ ยังกินอยู่เลยนะครับ ครับบรรยากาศนะครับที่ปางเราก็ ร่มรื่นครับเย็นนะครับผม โอ้โหนะครับนี่เชือกหนึ่งนะครับ พังจันน้อยนะครับผม โอ้โหนะครับ วันนี้เจอแต่ช้างพังสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมสวยมากนะครับ เป็นช้างพังที่ใหญ่นะครับ คือไม่ได้ท้องนะครับ กินเยอะนะครับผม โอ้โหวันนี้พี่กวานก็ให้กินให้ดื่มน้ำนะครับผม นี่นะครับผม งวงยาวมากนะครับผม ดูดิครับ ดูการกิน นี่งวงยาวเกินนะครับ เกินกว่าตัวอีกนะครับผม โอ้โหนะครับ อาบน้ำเย็นๆหน่อยนะครับผม อากาศร้อนๆอย่างเงี้ยครับ อาบน้ำบ่อยๆนะครับ ผิวพรรณสวยนะครับผม ช้างก็จะดู มีเงางามนะครับ ผิวพรรณจะดูเงานะครับผม ก็เนื่องจากช้างอาบน้ำบ่อยนะครับผม จะดูไม่แห้งนะครับ ก็จะ อาบน้ำก็จะชุ่มชื้นนะครับ ผิวหนังจะเย็นนะครับผม ทั้งอารมณ์ดีนะครับผม นี่ฮะ โอ้โหนะครับ วันนี้ก็ มาจันน้อยนะครับผมพังจันน้อยของเรานะครับ เชือกนี้ต้องบอกเลยว่ายังไม่เคยมีลูกมาก่อนนะครับผม ก็เคยไปขึ้นกับช้างพลายมาแล้วนะครับผม แต่ก็ไม่ติดนะครับผมไม่ติดนะครับ นี่ฮะการที่ ช้างได้จีบกันบางทีก็ไม่ใช่ว่า จะติดตลอดนะครับผมบางเชือกก็ไม่ติดติดยากนะครับผม นี่ฮะ ก็ไม่ติดนะครับ เมื่อก่อนนู้นนะครับเคยไปอยู่กับช้างพลาย นะครับ เคยให้ไปจีบช้างพลายมาแล้วนะครับ แต่ไม่ติดนะครับผม โอ้โหนะครับ นี่นะ สุดสวยของเรานะครับ ดื่มน้ำนะครับ โอ้โหงวงยาวมากเลยนะครับผม หูใหญ่นะ หูใหญ่มาก หูใหญ่นะครับ หน้าใหญ่ตัวใหญ่นะครับผม งวงยาวนะครับผม นี่นะ นิสัยดีนะครับ เชือกนี้นะครับ นิสัยดีบอกเลยนะครับ เสียดายยังไม่เคยมีลูกนะครับผม แต่ก็อายุเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อายุ เท่าไหร่แล้วพี่กวานเนี่ยอายุเท่าไหร่ละ
3ครับ
53โอ้โหนะฮะ53 ปีนะครับ โอ้คงไม่ได้ทายาทแล้วนะครับ เชือกนี้ไม่มีลูกเนาะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับผมนี่นะ
สาวโสด
สาวโสดนะ <laughs> สาวโสดเลยนะครับ ไม่เคยมีลูกนะครับผมเสียดายนะครับ ความสวยงามเหมือนไพออสของเรานะครับ สูงใหญ่หล่อมากนะครับผม แต่จีบสาวไม่เป็นนะฮะ น้ำเชื้อไม่แข็งแรงนะครับผม ช้างพังจันน้อยอีกเชือกหนึ่งก็เช่นกันนะครับผม ก็มีความสง่างามครับ สวยนะ ผิวพรรณสวยหูใหญ่งวงยาวนะครับผมดูดิครับ วันนี้ก็มาอยู่ในโรงนะครับ นี่นะครับผม ดูครับ รู้หน้าที่หรือเปล่าครับ รู้ที่อยู่หรือเปล่าครับ ดูครับ ไม่ต้องบอกนะครับผม <laughs> นี่ครับ เขาจะเข้ามาอยู่ด้านในนี้นะครับผม คือจะมากินกล้วยนะครับ กล้วยอ้อยนะครับ หนาวนะครับ ไปแล้วนะครับผม นี่นะครับผม โอ้โหนะครับ แต่ละเชือกก็มาอาบน้ำเสร็จก็ทยอยกันไปทำหน้าที่ของตัวเองนะครับผม นี่แม่จันน้อยเราก็มาอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็รอ FC นักท่องเที่ยวนะครับเข้ามานะครับ อันนี้จะเป็นบริเวณช้างอาบน้ำนะครับผม ก็ยังมีแม่สวยนะครับ อาบน้ำอยู่นะครับผม ก็เราก็พา FC มาชมนะฮะ ก็ช้างอาบน้ำบ่อยๆ ก็ผิวพรรณสวยนะครับผม ก็มีเครือสะบ้าด้วยนะครับ อาบที่นี่นะครับผม ยังไงก็อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม นี่นะ ช้างเราที่นี่ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับ คือไม่มีแหย่งไม่มีโชว์นะครับ ช้างก็อาบน้ำบ่อยๆ ดื่มน้ำกินหญ้านะครับผม โอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ เครือสะบ้านะครับ ดูครับ ช้างก็จะค้นหานะครับ ค้นหาต้นสะบ้านะครับ เครือสะบ้าที่เราทุบนะฮะ ไม่มีแล้วนะครับ คือช้างกินไปหมดแล้วนะครับ แต่ละเชือกก็จะมากินนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม